ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข
เอาละค่ะ กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการชีวิตชีวาเช้าวันอาทิตย์กันต่อนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพลอยพาท่านผู้ชมมารู้จักนะคะกับวิธีการรักษาดูแลสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ ซึ่งหนึ่งในวิธีนะคะที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนั่นก็คือการรับประทานโสมนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงโสมแล้วนั้นเนี่ยโสมมีหลากหลายชนิดมากเลย เราจะรับประทานยังไงให้ถูกต้องนะคะ ต้องมาถามผู้รู้ค่ะ คุณอภิญญาเวชพงษานะคะ จากเวชพงศ์โอสถฮกอันตึงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคำว่าโสมเนี่ยนะคะก็จะนึกถึงว่าก็คือรากไม้
ค่ะ
แต่ถ้าจะแบ่งแยกลักษณะหรือว่าชนิดของโสมแล้วเนี่ยเราจะแบ่งเป็นกี่ชนิดได้อะคะ
ถ้าสีขาวเนี่ยจะเป็นแยกออกไปอีกทีหนึ่งก็คือโสมคน โสมอเมริกา
อ๋อ ค่ะ
คือถิ่นกำเนิดที่อเมริกา
อ๋อถิ่นกำเนิดของเขาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ จะเป็นโสมปลูกที่ไม่ธรรมชาติ
ค่ะ อืมในประเทศจีน
ในจีน เช่นเดียวกันก็มีสาม
ค่ะ
สามแหล่ง
สามลักษณะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างโสมคนเนี่ยก็จะมาจากประเทศจีนทางอีสานของจีนทางตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นที่
อืม ทางตะวันออกเฉียงเหนือ
อยู่ในโซนที่หนาวมากเลยค่ะคือว่าปีหนึ่งจะหนาวสิบเดือน
อ๋ออากาศเย็น อืม
ฉะนั้นการเติบโตของโสมคนเนี่ยจะช้าใช้เวลานานมาก
กว่าจะค่อยๆงอกออกมาออกมาใช่ไหม
ฉะนั้น จะมันงอกมาทีละเซนทีละนิ้วเนี่ยอย่างต่ำก็
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบ ปีขึ้นไปจึงจะออกมาเป็นต้นให้เราเห็น
<gasps> เพราะฉะนั้นโสมคนจึงถือได้ว่าเป็นโสมที่แพงที่สุดก็ว่าได้
มีคุณค่ามากที่สุด
ค่ะลักษณะคุณค่าของเขานะคะด้วยถ้าเราบอกว่าแพงที่สุดแล้วแล้วประโยชน์ของเขานี่มากที่สุดด้วยหรือเปล่า
ค่ะให้ประโยชน์มากที่สุด ถูกต้องค่ะรักษาในผู้อ่อนอ่อนเพลีย หมดเรี่ยวแรงแล้วก็จิตใจที่ไม่ไม่ไม่ ห่อเหี่ยวนอนไม่หลับ
อืมเพลียๆเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฮ่าฮ่าเหนื่อยแล้วก็ไม่มีพลังที่จะ ทั้งทางสมองและทางกำลังกายไม่ใช่เฉพาะร่างกายนะคะหัวใจด้วย
ค่ะ อ๋ออารมณ์
ไตฮะภายในเพราะว่าของคนของตำรับจีนเนี่ยจีนเนี่ย จะมีองค์กรห้าองค์กรที่มันจะสัมพันธ์กัน
ค่ะ
หัวใจ ไต ตับปอดม้าม จะทำงาน
อ๋อ ห้าอวัยวะหลักๆสำคัญ
ใช่สัมพันธ์กัน
ค่ะ
ถ้าหากว่าหัวใจแข็งแรงก็จะทำให้ส่วนอื่นเนี่ย
อืม
จะมีพลังแล้วก็
แข็งแรงตามไปด้วยแล้ววิธีการล่ะคะวิธีการถ้าเราบอกว่าอ่ะงั้นถ้างั้นทานโสมคนละกันเพื่อจะบำรุงร่างกายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็ในในส่วนที่ใช้เนี่ยความที่ มันมีพลังมาก
ค่ะ
ปริมาณที่ใช้ก็ไม่ต้องมาก ครั้งหนึ่งก็ประมาณ ประมาณสามถึงห้ากรัมเท่านั้นเอง
ประมาณ โอ้แสดงว่าน้อยมาก
น้อยมาก น้อยมากเพราะว่าให้พลังมากนะคะ
เหรอคะ ค่ะ
แล้วก็จะแนะนำในรูปของเอาไปตุ๋นเป็นน้ำ
ค่ะ
ค่อยๆจีบ
อ๋อ ไม่สามารถที่จะทานสดๆจากที่เรา
ก็ได้แต่ไม่ได้ดีเท่า เพราะการซึมซับ เข้าสู่เส้นเลือดหรือว่า
อ๋อทานเป็นเป็นเป็นน้ำจะดีกว่า
จะสู้ไม่ได้ส่วนมากการซื้อนี่เขาจะซื้อเป็นต้นเลย
อ๋อ ซื้อไปทั้งต้น
เพราะเราจะให้ลูกค้าเลือกว่าต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะ
อย่างนี้เรียกว่าทั้งต้นไหมคะ
ถ้าอย่างเงี้ยต้นหนึ่งละค่ะ เห็นไหมมันลักษณะเหมือนคน
ค่ะ
อันนี้นับว่าต้น
อ๋อมีแบบว่ามีขามีแขน
อันนี้นับว่าต้นเล็กที่สุด
อ๋อเหรอคะ ถ้างั้นซื้อโสมคนไปต้นหนึ่งละกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ก็มีตั้งแต่เอ่อเรือนหมื่นขึ้นไปถึงเรือนล้าน
โอ้
ถ้ายาวอย่าง
อันนี้เนี่ยนะคะ
อันนี้อันนี้ไม่ถึงฮะ อันนี้ก็แค่เอ่อห้าถึงแปดพัน
โอ้
อยู่ที่น้ำหนัก เขาว่าเขาเข้าค่ะเขาเขาเขาชั่งด้วยน้ำหนัก
<laughs> อยู่ที่น้ำหนักด้วย
ลักษณะการตุ๋นคือจะมีน้ำอยู่ข้างนอก แล้วตัวตัวตัวยาตัวโสมเนี่ยจะอยู่ในหม้อในอีกชั้นหนึ่งสองชั้น
ค่ะ อ๋อ เป็นหม้อสองชั้น
ใช่สองชั้น เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเอ่อตัวโสมเนี่ยไปถูกความร้อนของ
ค่ะ
ของไฟของถ่าน
อ๋อ
ฉะนั้นเป็นวิธีที่จะจะ
เหมือนกับจะรักษาคุณค่าเขาหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อืมโอ้โฮ
จะมีคุณค่าที่ไม่ถูกทำลายไปโดยความร้อนของไฟ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอัศจรรย์นะคะของธรรมชาติมากเลยที่รากไม้เล็กๆแค่นี้สามารถที่จะช่วยบำรุงรักษานะคะ
ค่ะ
ร่างกายให้แข็งแรงขึ้นมาได้
ค่ะให้พลัง
นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอภิญญามากนะคะ ที่มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะคะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีค่ะ